เพื่อนๆนั้นน่าจะเคยเห็นชายคนนี้กันมาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่คอยขับเคลื่อนเรื่องราวของ แฟรี่เทล ให้ก้าวไปสู่ใน phase ต่อไปได้ ถึงแม้ว่าบทบาทของเขานั้นอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่ากับ Dragon Slayer คนอื่นๆ แต่พลังของชายคนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังที่น่าสนใจจนมันนั้นนะครับอาจจะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปเลยก็ได้ อีกหนึ่งนะครับผู้ที่ถือครองพลังแห่งมังกรที่แข็งแกร่งที่สุด ผู้ที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของกิลด์แฟรี่เทลที่เก่งกาจระดับแนวหน้าอีกหนึ่งคน ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูอีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าจะเป็นไปได้และน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งกับพลังของ Dragon Slayer แห่งเหล็กที่น่าจะมีความแข็งแกร่งนะครับไม่น้อยไปกว่า Dragon Slayer คนอื่นๆเลยอย่างตัวของกาซิลเรดฟ็อกกันครับ
てめえらも同じ気分を味わえるぜ。
เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะครับไปดูนั้นเราก็ต้องขอบอกไว้เลยนะว่ามันนั้นเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจไม่น้อยกันเลยล่ะครับเพราะวันนี้นั้นเราจะพาเพื่อนๆไปดูพลังเหล็กกล้าที่เป็นพลังของ Dragon Slayer ของกาซิลกันซึ่งมันนั้นนะครับจะสามารถเติบโตและพัฒนาไปถึงจุดไหนกันได้บ้างรวมไปถึงพลังของเขานั้นจะน่ากลัวและสุดยอดขนาดไหนวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพลังของเขาให้มากกว่านี้กันครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมเรื่องราวกันนั่นเองนะครับเรานะก็ต้องขอบอกกันไว้เลยนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้จะมีการเปิดเผยสาระสำคัญในเรื่อง แฟรี่เทล ครับยังไม่รวมภาคของ Quest ร้อย ปีนะใครนั้นยังไม่อยากโดนเปิดเผยสาระสำคัญนะส่วนนี้ก็กรุณาข้ามคลิปนี้กันไปก่อนได้เลยครับเอาละครับงั้นเราเนี่ยก็ต้องขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่หน้าหนังสือของ Anidex ในบทเรื่องราวของกาซิลเรดฟ็อกจาก Fairy Tail Let's Start it ก็อย่างที่รู้กันแหละครับว่าตัวของกาซิลนั้นเนี่ยเป็น Dragon Slayer นะที่มีบทบาทสำคัญอีกหนึ่งคนภายในเรื่องของ แฟรี่เทล กันเลยล่ะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยที่พี่แกปรากฏตัวออกมานั้นก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนดูอย่างเราเนี่ยน่าจะเกลียดกันสุดๆนะเพราะว่าพี่กาซิลนั้นนะครับเล่นทั้งทุบตีคนในกิลด์ของ แฟรี่เทล จนยับเยินและทำให้พวกของ แฟรี่เทล นั้นตกอยู่ในที่นั่งลำบากมากๆกันเลยล่ะครับทั้งการทำลายกิลด์ แฟรี่เทล จนเละเทะทำลายพวกเลวี่จนยับเยินนะครับแถมยังทำร้ายตัวของลูซี่ที่เป็นเป้าหมายในภาคแฟนทอมลอร์ดเนี่ยกันซัดสะบักสะบอมกันเลยนะครับมันนั้นก็เลยทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นแล้วก็เกลียดเจ้ามังกรเหล็กคนนี้ไม่น้อยกันเลยล่ะครับแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเจ้ามังกรเหล็กคนนี้นั้นจะได้กลายมาเป็นพวกพ้องคนสำคัญของกิลด์แฟรี่เทลในภายหลังรวมไปถึงยอมอุทิศตนทั้งกายและใจของเขานะครับเพื่อแฟรี่เทลไม่ต่างจากสมาชิกคนอื่นๆในกิลด์กันเลยล่ะครับอย่างในตอนตัวที่ของกาซิลนั้นแอบไปเป็นสายลับให้กับมาคารอฟเพื่อสืบเรื่องราวของอีวานนะครับและกิลด์เรเวนเทลก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงมากเลยนะเพราะการที่เขานั้นนะครับจะกลายไปเป็นสายลับสองหน้าก็เหมือนกับว่าตัวของกาซิลนั้นก็จะต้องนำข้อมูลต่างๆมามอบให้กับมาคารอฟอย่างแนบเนียนที่สุดซึ่งถ้าเกิดพลาดไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ยกาซิลนั้นก็จะต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบากแน่นอนแหละครับเพราะถ้าเกิดเทียบ skill กันในตรงๆเลยนะ อีวานในตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะมีขุมกำลังที่ร้ายกาจมากๆอยู่แล้วอีกด้วยเพราะงั้นเนี่ยกาซิลนะครับจึงอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเสี่ยงมากกับหน้าที่นั้นเลยล่ะครับหรือแม้ในกระทั่งตอนเกาะเทนโรนะครับที่ตัวของกาซิลและเลวี่นั้นได้เจอเข้ากับพวกของกริมมัวฮาร์ดเป็นกลุ่มแรกกาซิลนั้นเองครับก็ยอมใช้พลังของเขาทั้งหมดเพื่อปกป้องพวกพ้องคนสำคัญของเขาเอาไว้อย่างเต็มที่ครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะได้รับบาดเจ็บแค่ไหนก็ตามนะแต่กาซิลนั้นก็ไม่เคยปรีปากบ่นออกมาสักคำและใช้พลังของเขานะครับในการปกป้องสมาชิกของแฟรี่เทลไว้ครับยิ่งถ้าเป็นเลวี่แล้วล่ะก็พี่แกเนี่ยก็ต้องขอบอกไว้เลยนะว่าทุ่มสุดตัวเพราะในภาคสุดท้ายนะครับอย่างสงครามของอันวาเรสนั่นเองตัวของกาซิลนั้นก็ได้ยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อที่จะช่วยเหลือเลวี่เอาไว้ด้วยอีกครับแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวของกาซิลนั้นจะรอดมาได้แต่นั่นก็ทำให้เห็นเลยล่ะครับว่าชายคนนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุ่มเททุกอย่างนะครับเพื่อปกป้องคนที่เขารักได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มที่อีกหนึ่งคนภายในเนื้อเรื่องกันเลยล่ะครับถือว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นกำลังสำคัญที่ถ้าขาดเข้าไปในเรื่อง Fairy Tail เนี่ยก็คงจะเหมือนขาดเสน่ห์ไปเลยนะซึ่งหลายๆคนนั้นเนี่ยก็คงจะรู้จักเขาคนนี้นะครับมาแล้วบ้างว่าตัวของเขาเนี่ยเป็น Dragon Slayer เหมือนกับพวกนัตสึเวนดี้และก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่เด็กนะในตอนที่ยังถูกมังกรเลี้ยงดูอยู่เนี่ยก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าตีกันมาตั้งแต่เจอหน้ากันครั้งแรกกับนัตสึกันเลยทีเดียวแต่ก็น่าเสียดายแหละครับที่พวกเขานั้นเนี่ยสูญเสียความทรงจำไปนะครับตอนที่มายังยุคสมัยปัจจุบันนั่นเองทำให้พวกเขานั้นนะครับจำเรื่องราวในตอนนั้นไม่ได้ถึงแบบนั้นเองครับทุกคนนั้นก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งราวกับว่าเป็นโชคชะตาและได้เริ่มความสัมพันธ์ของพวกเขาเหมือนกับตอนเด็กๆท้ายที่สุดครับโดยพลังเวทของกาซิลหรือกาจิลนี่เองครับคือการใช้พลังของ Dragon Slayer เหล็กโดยที่เขานั่นเองนะครับได้รับการสอนพลังมาจากมังกรที่มีชื่อว่าเมทัลลิคาน่าครับซึ่งก็อย่างที่เราบอกนะครับว่าตัวของ Dragon Slayer เนี่ยนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขั้วนะครับที่มีบทบาทสำคัญมากในเรื่อง Fairy Tail ดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้กาซิลนะครับที่เป็น Dragon Slayer เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรานั้นมักจะเห็นเขาปรากฏตัวออกมาอยู่บ่อยๆในการต่อสู้ในช่วงหลังๆครับเพราะว่าอนิเมะช่วงท้ายเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรมากขึ้นนะตัวของกาซิลนั้นเนี่ยก็ได้มีบทบาทมากขึ้นพอๆกับ Dragon Slayer คนอื่นๆแบบว่าไม่โดนกลืนไปนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยด้วยความที่พี่กาซิลนั้นเป็น Dragon Slayer รุ่นที่หนึ่งนะครับซึ่งได้รับการสั่งสอนและมอบพลังมาจากมังกรตัวจริงเนี่ยจึงทำให้พลังของพี่แกนะครับมีมากและน่าจะมีพัฒนาการที่ยังหลบซ่อนอยู่ไว้อีกมากมายอีกด้วยครับเพราะอย่างที่เราได้เห็นกันแหละเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของนัตสึเวนดี้หรือแม้กระทั่งโรกและสตริงเองก็ตามในภาคสุดท้ายอย่างสงครามอันวาเรสนั่นเองครับพวกเขาก็สามารถพัฒนาพลังขึ้นไปแบบก้าวกระโดดจนแข็งแกร่งต่อสู้กับพวกหน่วยสปีกันได้อย่างสูสีกันเลยล่ะครับซึ่งถ้ากาซิลนั้นนะครับได้รับพลังมาจากมังกรจริงๆเขานั้นนะครับก็จะมีทิศทางในการสามารถพัฒนาพลังของตัวเองให้แกร่งขึ้นไปได้อีกแน่นอนครับแต่ว่ามันจะเป็นยังไงกันนั้นวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดำน้ำหาทฤษฎีบางสิ่งบางอย่างที่ทางเรานั้นได้คิดขึ้นมาเล่นๆและมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่นับได้ว่าน่าจะเป็นพลังของ Dragon Slayer ที่โหดมากๆเลยล่ะครับและถ้ากาซิลนั้นสามารถพัฒนาพลัง Dragon Slayer ของตัวเองเนี่ยไปถึงจุดนั้นได้จริงๆเขานั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่รับมือได้ยากมากๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งศัตรูหรือแม้แต่ฝั่งที่เป็นมิตรครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นการพูดถึงรวมไปถึงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีที่ทางเราและทีมคิดขึ้นมาเป็นการส่วนตัวครับจึงขอเตือนไว้ก่อนนะ
ちなみにお前も大サラマンダー。
แน่นอนแหละครับว่าตัวของกาซิลนั้นเนี่ยเป็นผู้ใช้พลัง dragon slayer แห่งเหล็ก ซึ่งตัวของเหล็กเองเนี่ยก็ต้องขอบอกกันไว้แบบนี้นะว่ามันนั้นเป็นแร่ธาตุพื้นฐานบนโลกใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือโลหะเนี่ยก็ยังเป็นพื้นฐานของสิ่งต่างๆ อีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ยานพาหนะเนี่ยเรียกได้ว่าใช้เหล็กกันทั้งนั้นนะและด้วยที่เหล็กนั่นเองครับมีคุณสมบัติที่แข็งแกร่งทนทานและก็ยืดหยุ่นสูง มันจึงทำให้เหล็กนั้นแทบจะกลายเป็นพื้นฐานโครงสร้างทั้งหมดบนโลกเลยล่ะครับนั่นจึงทำให้พลังของกาซิลนั่นเองครับน่าจะสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้เพราะตัวของกาซิลนั้นเองนะครับมีพลังในการใช้เกี่ยวกับเหล็กอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ยตัวของกาซิลนะครับก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะได้เปรียบนะ เพราะทุกๆที่นะครับล้วนมีธาตุที่เกี่ยวข้องกับพลังของเขาเนี่ยทั้งนั้นเลยครับทำให้เวลาที่กาซิลต่อสู้นั้น จะทำให้เขาได้เปรียบอยู่ในหลาย ๆ สถานการณ์อีกด้วย เนื่องจากตัวของ dragon slayer นั่นเองครับสามารถกินธาตุที่เกี่ยวข้องกับพลังของตัวเองเพื่อฟื้นพลังได้ หรือแม้กระทั่งเพิ่มพลังเวทมังกรให้กับตัวเองก็ยังได้ครับนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่อาจจะทำให้ตัวของกาซิลนั้นน่าจะได้เปรียบในการต่อสู้ถ้าหากตัวของเขานั้นสังเกตมากพอในระหว่างการต่อสู้ เขานั้นจะกลายเป็นอีกหนึ่ง dragon slayer ที่แข็งแกร่งเป็นระดับต้นๆของเรื่องเลยล่ะครับแต่ก็อย่างว่าเลยเนาะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่นักสืบของเราเนี่ยพระเอกของเราก็จะโดนแย่งบทหนักกันเกินไป ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับว่าตัวของกาซิลนั้นเนี่ยจากที่เรานั้นได้เห็น skill การใช้ต่างๆจะเป็นลักษณะนะครับในการเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้เป็นเหล็กนะครับหรือมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนของตัวเองเนี่ยยื่นออกมาจนกลายเป็นเหล็กได้นั่นเองครับซึ่งพลังของกาซิลนั่นเองนะก็อย่างที่เพื่อนๆรู้แหละครับว่าคือพลังของ dragon slayer แห่งเหล็กมันก็เลยทำให้ตัวของกาซิลเนี่ยมีการโจมตีและเวทมนต์ต่างๆเหมือนกับ dragon slayer ทั่วไปเลย จะเป็นท่าการโจมตีนะครับที่เรานั้นจะได้เห็น dragon slayer หลายคนใช้ในการต่อสู้คล้ายๆกับเป็น signature กันเลยล่ะครับนอกจากนั้นแล้วกาซิลเองนะครับก็ยังมีเกล็ดมังกรเหล็ก ซึ่งเป็นท่าที่เขานะครับทำให้ร่างกายของเขาบางส่วนหรือทั้งหมดกลายเป็นเหล็กได้ครับโดยนอกจากจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นอาวุธเพื่อใช้ในการโจมตีแล้ว มันนั้นก็ยังสามารถเป็นเครื่องป้องกันให้กับตัวของกาซิลได้อีกด้วย ก็ง่ายๆอะครับเป็นเหล็กมันก็ต้องมีความแข็งแรงทนทานกันอยู่บ้างเป็นธรรมดา และกาซิลเองครับก็ยังมีเคล็ดวิชาปราบมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขานั้นซ่อนเอาไว้อีกด้วยครับนั่นก็คือท่าดาบเทพปราบปีศาจซึ่งนอกจากขนาดของดาบนะครับที่จะมีลักษณะใหญ่โตมโหฬารแล้วท่านี้นะครับก็ยังเป็นท่าที่มีการโจมตีที่รุนแรงมากๆ จนสามารถจัดการกับศัตรูได้ภายในดาบเดียวกันเลยล่ะครับเรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายของพี่กาซิลที่สุดเทพกันเลยนะ ซึ่งนั่นนั่นเองนะครับมันก็เป็นพื้นฐาน skill ของกาซิลที่เราได้รับรู้ก่อนถึงภาค quest ร้อย ปีนั่นเองครับเรานั้นก็ขอสรุปเนื้อเรื่องมาถึงตรงนี้กันก่อนนะว่า skill ของกาซิลนั้นเป็นประมาณนี้ครับและถ้าเกิดเราลองสมมุติล่ะครับว่าตัวของกาซิลนั้นสามารถพัฒนาพลังของเขาจนสามารถควบคุมเหล็กได้ล่ะครับคล้ายๆกับตัวของเวนดี้ที่สามารถควบคุมลม ควบคุมอากาศรอบตัวได้นั่นเองครับจริงๆเนี่ยก็ถือได้ว่ามันเป็นพลังพื้นฐานบางส่วนนะครับที่ dragon slayer หลายๆคนเนี่ยก็มีการแสดงพลังประมาณนี้นะครับออกมาให้เราได้เห็นนะ เพราะถ้าเกิดเรายกเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยในตอนที่นัตสึนะครับต่อสู้กับพวกของไอเซนวาลในภาคลาลาบายนั่นเอง ตัวของนัตสึนั้นก็ได้แสดงให้เราเห็นแล้วครับว่าเขานั้นสามารถควบคุมเปลวไฟ ซึ่งเป็นพลังเปลวไฟของเขาได้ แล้วตัวของนัตสึนั่นเองครับก็ได้ใช้พลัง Dragon Slayer เหมือนกับกาซิล นั่นจึงทำให้เราพอจะอนุมานได้แหละครับว่าตัวของกาซิลนั้นหากพัฒนาขีดจำกัดความสามารถของตัวเองไปได้แล้วเนี่ยเขานั้นก็น่าจะสามารถควบคุมเหล็กของเขาได้เหมือนกับนัตสึอย่างอิสระ ก็น่าจะทำให้กาซิลนั้นนะครับสามารถประยุกต์ใช้พลังของเขาในการต่อสู้ในหลากหลายด้านได้มากขึ้นครับ ซึ่งถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยนะ มันก็จะมีหลายๆคนนะครับที่จะสามารถควบคุมพลังเนี่ยให้พลังตนนั้นนะครับเคลื่อนที่โจมตีใส่ศัตรูนะครับได้หลายตัวละครกันเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพลังเวทขึ้นมาและใช้พลังเวทนั้นนะครับขึ้นมาเป็นวัตถุกันสารต่างๆ แล้วก็ใช้ในการโจมตี เหมือนกับโอบิโตะจากเรื่องนารูโตะนะครับในร่างสิบหางเห็นไหมว่าเขาจะมีลูกกลมๆอยู่ด้วยบ้างนะครับนั่นเองนะครับมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่กาซิลนั้นอาจจะสามารถทำได้ในอนาคตก็เป็นไปได้นะก็ไม่แน่ แต่ความกาวของเราก็ยังจะไม่จบเพียงแค่นั้นครับเพราะนอกจากตัวของกาซิลนั้น ถ้าเกิดพัฒนาไปได้ถึงขั้นนี้แล้ว เขานั้นอาจจะมีทักษะในการต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเกิดเขาเนี่ยได้แรงอวยนะครับจากตัวของพวกเราเองแล้วก็แรงอวยจากอาจารย์ผู้เขียนแล้ว อาจจะทำให้เขาเก่งขึ้นมากๆนะครับจนถึงพลังการควบคุมเหล็กของเขานั้นมันพัฒนาต่อไปได้จนถึงขีดสุดนั่นเองครับซึ่งเราก็ต้องขอบอกกันอย่างนี้นะว่าไหนๆเราก็คิดมาแล้วดังนั้นเนี่ยก็ไปถึงจุดสูงสุดที่เราพอจะไปคิดได้นะครับซึ่งนั่นเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเพื่อนๆนั้นนะครับก็คงยังนึกภาพไม่ออกงั้นเราเนี่ยมาคิดภาพตามไปพร้อมๆกันนะครับถ้าพูดถึงตัวละครนะที่มีพลังเกี่ยวข้องกับเหล็กหรือโลหะที่เก่งกาจเนี่ยเพื่อนๆนั้นก็พอจะนึกออกนะครับถึงซูเปอร์ฮีโร่ mutant คนหนึ่งนะครับที่มีบทบาทมากมายนะครับในเนื้อเรื่องของฝั่ง X-Men นะครับแถมยังมีพลังในการควบคุมโลหะได้อย่างอิสระจนตัวของเขานั้นแข็งแกร่งดุจดังเทพเจ้ากันเลยทีเดียวแหละครับใช่แหละครับที่เราพูดมานี้เนี่ยก็พอจะนึกออกใช่ไหมล่ะครับว่าหมายถึงใคร คนคนนั้นก็คือแมกนิโตนั่นเองครับ mutant สุดแข็งแกร่งนะครับและถือได้ว่าเป็น iconic ของ X-Men กันเลยก็ว่าได้ครับซึ่งพลังของเขานั้นเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับการควบคุมโลหะต่างๆ ด้วยพลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของเขานั่นเองครับโดยที่พลังของแมกนิโตนั่นเองนะก็ไม่ใช่เล่นๆเลย เพราะว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ของเขานั้นทำให้เกิดเหตุการณ์มากมาย จนส่งผลกระทบวงกว้างระดับโลกกันเลยทีเดียวแหละครับบอกได้เลยว่าพลังแค่เกี่ยวกับเหล็กเนี่ยก็น่ากลัวแล้วครับแต่ลองนึกดูสิครับว่าถ้ากาซิลนั้นสามารถทำได้เหมือนแมกนิโตบ้างจะเป็นยังไงเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขานั้นสามารถควบคุมเหล็กได้ตามที่เรานึกคิดมาก่อนหน้านี้ และด้วยพลังของ Dragon Slayer นะครับที่ยังมีความลับอีกมากมาย ก็น่าจะมีพื้นที่ว่างอีกเยอะในการพัฒนาต่อใช่ไหมล่ะครับตัวของกาซิลนั้นก็น่าจะสามารถก้าวข้ามกำแพงนี้ไปได้อีกขั้นครับจนอาจจะมีพลังทัดเทียมและพอๆกับแมกนิโตได้เลย ซึ่งนั้นนั่นเองนะครับมันจะเป็นการยกระดับพลังของตัวกาซิลให้แข็งแกร่งมากขึ้น จนน่าจะหาคนมาเปรียบเทียบได้ยากเลยล่ะครับแต่หลายๆคนนั้นก็คงจะคิดละสินะครับว่าโลกของ Fairy Tail นั้นไม่ได้ไฮเทคเหมือนกับยุคของโลกฮีโร่ที่เทคโนโลยีนั้นก้าวหน้าไปเยอะมากๆจะไปน่ากลัวเกรงขามกันได้อย่างไร ซึ่งอย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้แหละครับว่าแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนั้นเนี่ยมันล้วนมีส่วนประกอบของเหล็กหรือโลหะอยู่ทั้งสิ้นครับซึ่งถ้าตัวของกาซิลนั้นสามารถควบคุมโลหะเหล่านั้นได้จริง มันนั้นก็จะทำให้เขาเป็นอีกหนึ่งตัวตนที่สามารถควบคุมพื้นที่ในบริเวณโลกได้เยอะมากๆกันเลยล่ะยิ่งถ้าเกิดเป็นโลกที่ยังไม่ได้มีวิวัฒนาการนะครับที่ก้าวไกลมากอย่างโลกของแฟรี่เทลนั้นก็น่าจะพออนุมานได้แหละครับว่าธาตุเหล็กและธาตุโลหะต่างๆนั้นก็ยังคงจะกระจัดกระจายอยู่ในธรรมชาติอีกเยอะเลยล่ะนั่นจึงทำให้ตัวของกาซิลนั้นจะสามารถใช้ความสามารถ Dragon Slayer แห่งเหล็กของเขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจนน่าจะทำให้เขานั้นกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถรับมือได้ยากมากๆในเรื่องเลยล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับธาตุเหล็กเนี่ยมันไม่ได้อยู่เพียงแค่ในตามธรรมชาติหรือตามแบบว่าแหล่งน้ำพื้นดินลำธารเท่านั้นครับมันยังคงอยู่ในร่างกายของมนุษย์ที่มีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบอยู่เหมือนกันครับซึ่งถ้าเกิดกาซิลนั้นสามารถควบคุมพลังของเขาจนสามารถบงการได้แม้กระทั่งเลือดในร่างกายของสิ่งมีชีวิตแล้วแล้วก็บอกเลยครับว่าใครเนี่ยก็เอาเขาไม่ลงแน่นอนเพราะว่าธาตุเหล็กที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์นั้นเป็นอีกหนึ่งแร่ธาตุที่สำคัญมากๆครับเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของเม็ดเลือดแดงซึ่งถ้าขาดมันไปนะครับหรือว่าธาตุเหล็กนั้นหายไปก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆเนี่ยติดตามกันมาอีกเพียบเลยล่ะครับซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้กาซิลนั้นอาจจะใช้จุดนี้มาเป็นเครื่องมือในการควบคุมเหล่าผู้คนเอาไว้ได้เลยทีเดียวล่ะครับและมันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะครับที่เขานั้นไม่ได้มีพลังที่โหดไปถึงขั้นขนาดนั้นเพราะถ้ากาซิลนั้นกลายเป็น Dragon Slayer ที่มีความแข็งแกร่งถึงขั้นนั้นจริงๆโลกของแฟรี่เทลนั้นก็คงไม่ได้เกิดเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายแบบนี้แน่นอนครับและแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดกาซิลแข็งขนาดนี้เนี่ยสมดุลของโลกแฟรี่เทลนั้นก็อาจจะพังทลายไปได้ง่ายๆกันเลยล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกนะครับว่า Dragon Slayer คนอื่นๆนั้นไม่เก่งนู่นนั่นนี่นะเพราะว่าถ้าเกิดเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยทฤษฎีความกาวต่างๆนั้นเราก็ต้องขอบอกไว้เลยครับว่า Dragon Slayer ทุกตนเนี่ยตัวจี๊ดของโลกแน่นอนครับแต่ว่าในวันนี้นั้นเราอยากจะให้เพื่อนๆนั้นรู้จักตัวของกาซิลมากขึ้นรวมไปถึงขีดความสามารถที่ทางเรารู้สึกว่าถ้ากาซิลพัฒนาไปต่อนั้นจะเป็นยังไงได้บ้างครับและนี่นะครับมันก็เลยกลายมาเป็นทฤษฎีเก่าๆนะครับของเราที่ว่าด้วยตัวกาซิลนั้นสามารถใช้พลัง Dragon Slayer แห่งเหล็กของเขาให้ก้าวหน้าไปได้ถึงขั้นสุดนั้นจะเป็นยังไงพลังของเขาจะไปถึงขั้นไหนกันได้บ้างก็ตามที่บอกเลยครับว่าพลังของ Dragon Slayer ของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยยิ่งถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆตามทฤษฎีที่เราบอกมาด้านบนนั้นเนี่ยตัวของกาซิลนั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกเวทมนต์แห่งนี้เลยล่ะครับแต่ก็อย่างว่าเลยนะมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่ทางเราคิดขึ้นมาเล่นตามภาษาคนจินตนาการสูงอะเนาะเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเหล่าการ์ตูนเรื่องราวต่างๆนะครับมันสนุกตรงที่ว่าเรานั้นเนี่ยได้ไปคิดต่อรวมไปถึงตีความมีการสร้างทฤษฎีเล็กๆน้อยๆนะครับหรือมีการอนุมานนะครับเพื่อส่งแรงอวยให้กับตัวละครนั้นๆมากขึ้นกันเพิ่มไปอีกนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่านี่นั้นนะครับมันก็เป็นความสุขเล็กๆของคนที่ดูการ์ตูนแล้วก็มีจินตนาการนู่นนั่นนี่แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันเท่านั้นแหละครับซึ่งทางนี้ทางนั้นเองเนี่ยไอ้ทฤษฎีพวกนี้นะครับมันก็กลับทำให้ตัวละครอย่างกาซิลนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีสเกลเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่มันนั้นก็กลับทำให้เขานั้นมีเสน่ห์มากขึ้นและเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนนั้นก็ต่างชื่นชอบเขาไม่น้อยกันเลยล่ะครับสมแล้วล่ะครับที่เป็น Dragon Slayer อีกหนึ่งคนที่เท่ไม่แพ้ใครในเรื่องอย่างตัวของกาซิลเรดฟ็อกครับ
ずっと二人で歩いていたかった。
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวแนวคิดเก่าๆของกาซิลนะครับที่เป็นอีกหนึ่งแง่มุมที่ถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงเนี่ยบอกเลยนะว่าโอ้โหเจ็บจี๊ดแน่นอนครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงกันบ้างพลังของกาซิลนั้นน่าจะสามารถเติบโตไปในทิศทางไหนได้บ้างหรือจะออกมาในรูปแบบไหนได้อีกหรือแม้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ้ยทฤษฎีที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าสนุกอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆคิดว่าตัวของกาซิลนั้นระดับความเสียหายที่กาซิลนั้นสร้างขึ้นมาเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเพื่อนๆนะก็สามารถมาเมาส์มอยพูดคุยบอกเล่าเกี่ยวกับจินตนาการของเพื่อนๆได้เลยนะรวมไปถึงถ้าเกิดมีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาดไปประการใดเนี่ยทางเรานะก็จะต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้อีกด้วยครับทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นเองนะครับทางคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราและทีมงานเท่านั้นดังนั้นเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แบบสุภาพได้เลยนะพร้อมกับทางเรานั่นเองนะครับก็จะต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะที่ติดตามรับฟังรับชมกันมาถึงปัจจุบันนี้เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ